ก็พา น้องหมามาเดินเล่นบนเขานะคะ ทุ่งข้าวสาลีก็ กำลังจะเก็บเกี่ยวได้แล้วค่ะ ใกล้จะเหลืองแล้วใกล้ขึ้นมาทุกทีแล้ว เร็วมากค่ะที่นี่ พอเขา ได้ปุ๊บ ออกมาไม่นานก็ได้เก็บได้เกี่ยวแล้ว ปลูกบนเขานี่ไม่ใช่น้ำนะรอน้ำฝน ถ้าน้ำฝนมาน้อยก็ได้ข้าวน้อย ถ้าน้ำฝนมาเยอะก็ได้ข้าวเยอะ คุณตา สามี เมื่อก่อนไม่ค่อยออกกล้องอ่ะ พอตั้งกันหลังๆแล้วคุณยายได้ สำเร็จบ้างอะไรบ้างเขาก็ ช่วยคุณยายบ้างนิดหน่อย เมื่อก่อนไม่กล้าโชว์ตัวหรอกเขาอะ คนที่ได้แฟนที่นี่ก็แล้วแต่วาสนานะคะ บางคนมาก็โชคดี ได้สามีร่ำรวยอยากได้อะไรก็บันดาลให้ ทุกอย่าง สามีคุณยายก็ไม่ไม่ร่ำรวยนะคะ พอมีพอกินแต่อยากได้อะไรก็หาให้ให้ทุกอย่างยอมเป็นหนี้เป็นสิน แต่ว่า ช่วงใหม่ๆยายก็เหมือนคนทั่วไปนะคะคนจน มาใหม่ๆยายก็ อยากได้นู่นอยากได้นี่อะนะ แต่พอเราอยู่ๆกันไปอะ มันก็เริ่มไม่อยากได้แล้วเพราะว่าสามีเราลำบากแต่กว่าจะรู้นะสายค่ะ สายเพราะอะไร เนี่ยสิบเจ็ดปีแล้วนะ ยายเพิ่งเพิ่งถ้ารู้มาทำงานตั้งสิบเจ็ดปียายเพิ่งทำงานเต็มๆได้เจ็ดปีเอง อย่างก็ อะไรคะ
Schöner.
อ๋อ เออคุณตาเขาหันกล้องไปทางนู้น ไปดูแสง สวย สิบเจ็ดปีแล้วยายเพิ่งมาทำงานได้เจ็ดปีเต็มๆนอกนั้นก็ทำงานแบบแค่เล็กๆน้อยๆไปเรื่อยๆนะคะ ก็ ที่ว่าสายเพราะอะไร สายทำงานสายหนึ่ง ใช้เงินเยอะ แต่ไม่ใช่ยายนะ เกี่ยวกับลูกๆลูกๆเรานี่แหละ หลานก็ไม่มี พ่อแม่เขาก็ไม่มายุ่งกับเรา
Wo ist dein Hund?
ก็มี น้อง ยืมไปเขาไม่ใช้ ก็เยอะสำหรับยายนะ เขาบางคนเขาจะคิดว่าโอ้ยน้อยสำหรับ ภรรยามาดามอะไรเงี้ย แต่ว่าเยอะค่ะ เยอะ เยอะสำหรับเรา เพราะเราไม่ได้มีรวยขนาดนั้น เราได้เงินเดือน ยายทำงานจริงๆ ได้เงินเดือนเต็มๆเนี่ย คิดไปแล้วอะ สี่หมื่น ห้าหมื่น หักภาษีแล้วเหลือ สามหมื่น สามหมื่นกว่า พันกว่าบาท พันกว่า พันกว่าไม่ใช่บาท ออยนะ มันก็ได้ประมาณสามหมื่นขึ้นขึ้น ก็ส่งไปบ้าน เพราะว่าซื้อบ้านไง บางคนไม่รู้หาว่าคิดเรารวย เราไม่รวยหรอก ก็เดินไป เดินเล่นกับน้องหมา ก็อันนี้เป็นโดนบนเขา ต้นเชอรี่ก็แดงแล้ว ส่วนสตรอเบอรี่ที่สวนเรามีนิดหน่อย ทุ่งข้าวสาลีสวยมาก สวยมากเลย เดี๋ยวอีกสองอาทิตย์สามอาทิตย์ก็จะไปประเทศเนเธอร์แลนด์ไปพักร้อน พักผ่อนปีนี้ไม่ได้ไปประเทศไทย เพราะว่าประหยัดเงินไว้ ถ้าตัดบ้านได้ก็จะตัด บ้านเราส่งกับเจ้าของอะค่ะ แล้วเดี๋ยวคือถ้าตัดได้ก็ตัด เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเกิดอินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตล่มเราจะเดือดร้อนนะคะ เพราะเดี๋ยวนี้มันอากาศมันก็ไม่ค่อยดี เดี๋ยวพายุสุริยะอะไรก็ไม่รู้ ยายก็เป็นคนขี้กลัวเนาะ เกิดติดต่อไม่ได้ก็ลำบาก นี่คุณตาเอาเชอรี่มาให้ดู เชียเชอร์ โอ้ย อันนี้อีกต้นหนึ่ง เดินออกกำลังกายเหนื่อยนะ แต่ก็ดีอ่ะ เพราะตัวช่วงนี้ยายอ้วนมาก โชคดีและมีความสุขทุกๆคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ